เราจะไปกรุงเทพด้วยรถบัสนะครับ เราขึ้นที่ตึกคอมศรีราชานะครับ มาลงที่เอกมัย จากนั้นต่อ BTS เอกมัยไปที่ BTS อนุสาวรีย์นะครับ เพราะว่าที่พักเราอยู่ใจกลางเมืองมาก เดินทางสะดวกสบายที่สุด แล้วก็นี่คือบรรยากาศที่พัก ที่พักจะมีความเขียวๆ แบบอยู่ใจกลางเมือง ห้องพักค่อนข้างมินิมอลนะครับ คืออยู่สบายราคาคือโดนใจมากในช่วงสิ้นปีได้ราคาแบบถูกขนาดนี้ นี่คืออนุสาวรีย์นะครับ จากนั้นเราจะไปหอศิลป์กัน แล้วก็เดินเดิน เรามากับพี่แอนนานะคะ พี่แอนนาของเรา มีเพื่อนเที่ยวแล้ววันนี้ จากนั้นเนี่ยเราพบว่า 31 ธันวาเนี่ยหอศิลป์ปิด เราก็ย้ายถิ่นฐานกันมาที่ช่องนนทรีคือตอนที่เราไปตอนนั้นอะคือมันมีงานของ The Witcher ของ Netflix แล้วก็ถ่ายรูปกับเจ้าสัตว์ประหลาด แล้วก็ มีกล่องของขวัญ มีต้นคริสต์มาส คือบรรยากาศโอเคมาก คือช่วงนั้นอะเงียบมาก ดูสิเราเจอบิลกินพีพีคือเรายืนมองสักพักหนึ่งคือเราโดนตกหนักมาก คือแบบมีความน่ารักมาก ขึ้น BTS มาก็เจอพี่บิลกินนะครับ ก็คือ happy คือวันนี้ made my day มาก จากนั้นล่ะครับเราก็มาถ่ายรูปที่คาเฟ่หิมะแถวราชเทวีนะครับ ก็ได้รูปสวยๆเยอะเลย นี่คือที่มาของรูป จากนั้นนะครับเราจะไปที่ BTS สะพานตากสินนะครับ เพื่อที่จะไปกินชานมไข่มุกของ Bearhouse นะครับ ก็เราอยากมาลองชิมมากคือ แบบชิมแล้วดีมากนะครับ จากนั้นเราจะไปที่ Iconsiam นะครับ แล้วก็เดินจากหน้าร้านนะครับ เดินตรงข้ามมานะครับ เราจะมาขึ้นเรือ shuttle bus ของ Iconsiam นะครับ ไปที่ Iconsiam ก็ช่วงปีใหม่เราอยากไปเห็นเหมือนกันว่า Iconsiam เนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะครับ แล้วก็นั่งเรือไปบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาคือดีมาก เรามาถึงแล้วคือไฟแสงสีเสียงแบบสุดตระการตามาก คืออิ่มความสุขมากในช่วงสิ้นปี คือได้เห็นอะไรสวยๆแบบนี้ รู้สึกแบบโอเคคุ้มค่ามากที่แบบสิ้นปีเรามาอยู่กรุงเทพนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาเดินเล่นเฉยๆนะครับ ก็ บรรยากาศข้างในคือช็อปต่างๆ คือ ดีไปหมดคือทองอร่ามเรามาเจอพี่ฤทธิ์นะครับ พี่ฤทธิ์ก็มาร้องเพลงพอดีก็คือดีมาก เดินไปเดินมานะครับ ก็อยากดูหนังแล้วก็เลยจัดเลย Spider-Man แบบเราดูระบบพิเศษเลยนะคนคือมันเป็น 4DX ทุกคนคือ นี่ บรรยากาศคือหรูหรามากนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะพาทุกคนไปเคาน์ดาวน์นะครับที่สยามกัน จากนั้นเราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวทั่วกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นวันที่ 2 เราจะมีเที่ยวอะไรบ้าง เราจะพาทุกคนไปดูอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะครับ แล้วเจอกันนะครับ